ผมกอไผ่กสารพลหรือส.ยิ่งเจริญการช่างนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมันเดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมที่เพชรบูรณ์มาซ้อมกับพี่เขา
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้งครับที่นั่น
มีไม่สำคัญนะ หลายคนอยู่ครับพี่เขาเยอะอยู่
ก็ พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ19ครับ
เราสูงเท่าไหร่นี่
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
เลยไป60 63 64
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เดินนะไม่เดินมาครับ
มวย แล้ววันนี้เราเจอกับลูกแมน
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอ
ไฟแรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไฟแรก ศึกษาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ถอยเตะเนี่ยมันสไตล์เนี่ย
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินเดินให้ติด
ก็คือไปตามสไตล์เราเนาะเดินชิดเลย
เดินสไตล์ ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ไม่ได้ต่อยเลยนี่ไฟแรกเลย
แล้วตอนก่อนปิดโควิดนั่นเราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยไปที่โคราช
โคราช
ครับ
มวยช่ำต่อยหรือปล่อยต่อย
ชาต่อย
เวทเท่าไหร่วันนั้น
มี59เนี่ย
ถ้าเป็นปอนด์นะเท่าไหร่
ครับไปปอนนี่130เนี่ย
แล้ววันนั้นเป็นไงผล
ผมชนะนอกครับ
โอ้ชนะน็อกแล้วก็หยุดเลยทั้งหมดกี่เดือน
ยก 3นะ อยู่เป็นปีเลย
โอ้ปีได้แล้วนะ
ได้เนี่ย
แต่เราได้ไปไหนไหม
ไม่ได้ไปไหนทำร่างกายไปเรื่อยๆอย่าง
ก็คือทำซ้อมอยู่เรื่อยๆใช่ป่ะตอนนี้คิดว่าร่างกายเราเป็นไงบ้าง
ใช่ เปียนะโอเค
สมบูรณ์เลยใช่ไหม
สมบูรณ์เลย
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ50กว่า
50 กว่าไฟต์เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
มาจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ